สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ในช่วงของสถานีปากช่องถึงเขื่อนลำตะคองครับ ในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด2สัญญาด้วยกันนะครับ สัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคองสัญญาที่ 3-2 เป็นงานอุโมงค์ครับ จะมีอุโมงค์มวกเหล็กแล้วก็อุโมงค์ลำตะคองครับ
สถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ขบวนรถที่1สถานีปากช่องเวลา
ตอนนี้ขบวนรถก็ออกจากสถานีปากช่องแล้วนะครับ ในส่วนของณขณะนี้นะครับจะเป็นสัญญาที่ 3-3 ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคอง แต่ณขณะนี้นะครับเราเริ่มที่บริเวณสถานีปากช่องเดิมนะครับ จะอยู่ในสัญญาที่ 3-3 เป็นต้นไปนะครับจนถึงเขื่อนลำตะคองครับ สัญญาที่ 3-3 นะครับ จะมีระยะทางทั้งหมด 26 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ในความคืบหน้านะครับอยู่ที่ 30.57% นะครับ
กะหรี่ปั๊บทาโร่บวยไหมคะ มาใหม่ทอดไหม
ซึ่งบริเวณสถานีปากช่องณขณะนี้นะครับ ก็มีการสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงในส่วนของเสา แล้วก็บางส่วนนะครับก็ทำในส่วนของเสาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สัญญาที่ 3-3 จะประกอบไปด้วยงานโครงสร้างทางรถไฟ ระยะทางรวม 26.10 กิโลเมตร แบ่งเป็นคันทางระดับดิน 1.15 กิโลเมตร และทางรถไฟยกระดับ 24.95 กิโลเมตร งานก่อสร้างสถานีปากช่อง งานอาคารและสิ่งปลูกสร้างรองรับระบบไฟฟ้า 3 แห่ง งานรื้อย้ายต่างๆ ค่าก่อสร้างอยู่ที่ 9,837 กว่าล้านบาท จุดนี้นะครับยังไม่ได้ทำในส่วนของฐานรากเลยนะครับ แต่ว่าก็มีการนำหัวเสาเข็มนะครับเริ่มมาวางไว้รอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มมีการ เจาะเสาเข็มนะครับทำฐานรากต่อไปนะครับเพราะว่าที่เห็นด้านหน้านะครับก็เป็นในส่วนของเพลียที่ได้ทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือนำตัวทัดเข้ามาติดแล้วก็วางสแปนนะครับ ซึ่งเท่าที่เห็นนะครับ ที่เป็นเพลียเยอะๆนะครับก็มีปริมาณที่เยอะพอสมควรนะครับที่ทำเสร็จแล้ว ช่วงนี้ที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะยาวไปถึงจน สะพาน ข้ามทางรถไฟเลยนะครับที่จะ เบี่ยงซ้ายเข้าไปยังสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องเลยนะครับ แล้วก็มีการติดตั้งทัดแล้วก็วางสแปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในบางช่วง ก็วางค่อนข้างได้เยอะแล้วนะครับ หลังจากผ่านสะพานนี้นะครับ แนวทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะเบี่ยงไปทางซ้ายมือ เพื่อเข้าสู่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ ซึ่งสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องนะครับ จะอยู่ในพื้นที่ของกรมธนารักษ์ สำหรับตัวอาคารสถานีนะครับ จะเป็นอาคาร 3 ชั้น ชั้นที่ 1 จะเป็นทางเข้าสถานีลานจอดรถ และสถานีรถไฟทางคู่ใหม่ 2 ชั้นที่ 2 จะเป็นทางเข้าหลักและพื้นที่เชิงพาณิชย์ในสถานี ชั้นที่ 3 จะเป็นพื้นที่จำหน่ายตั๋วและโถงรอคอย ชั้นที่ 4 จะเป็นชานชาลารถไฟความเร็วสูงครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2566 มีพิธีบวงสรวงเริ่มก่อสร้าง สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องครับ ถือเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่มีการบวงสรวงแล้วก็เริ่มการก่อสร้างแล้ว แล้วก็เห็นในส่วนของเครื่องจักรนะครับนำในส่วนของหัวเจาะเสาเข็มนะครับ เข้ามาบริเวณพื้นที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่องแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มการก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสถานีรถไฟความเร็วสูงปากช่อง ถือเป็นอีกหนึ่งในสถานีนะครับ ที่เป็นสถานีต่างจังหวัดที่เริ่มการก่อสร้างแล้ว ถัดจากสถานีรถไฟความเร็วสูงสระบุรีครับ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังผ่านสถานีซับม่วงนะครับ บริเวณสถานีซับม่วงนะครับ ก็มีแนวโครงสร้างยกระดับนะครับ ของรถไฟความเร็วสูงในส่วนของสัญญาที่ 3-3 ช่วงนี้เพลียก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ บริเวณสถานีรถไฟซับม่วง ออกจากสถานีซับม่วงมาได้ไม่ไกลนะครับ บริเวณนี้นะครับที่เราเห็นก็จะเป็นการติดตั้งทัดแล้วนะครับ แล้วก็วางสแปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หลายสแปนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นไปเยอะแล้วนะครับ บริเวณนี้จะในส่วนของเพลียนะครับ เสร็จสิ้นไปเยอะมากแล้วนะครับ ก็เหลือรอการประกอบตัวทัดแล้วก็วางสแปนตามที่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็เตรียมเข้าสู่เขื่อนลำตะคองแล้วนะครับ แต่ทางขบวนรถไฟของเรานะครับ จะเบี่ยงไปทางซ้ายมือนะครับ ส่วนแนวโครงสร้างทางยกระดับรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงลงไปยังเขื่อนลำตะคองเลยครับ ตอนนี้ขบวนรถก็เตรียมเบี่ยงเข้าโค้งทางด้านซ้ายมือแล้วนะครับ ส่วนแนวโครงสร้างทางยกระดับนะครับ รถไฟความเร็วสูงก็เตรียมตรงเข้ายังเขื่อนลำตะคองแล้วนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็เบี่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับที่เราเห็นนะครับจะเหลือในส่วนของหัวเสานะครับ จะเป็นคานทางวิ่งนะครับผมเพื่อในส่วนของการปรับรัศมีแนวทางวิ่งของรถไฟยกระดับด้วยครับ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังจะเข้าสู่สถานีจันทึกนะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับจะเป็น เพลียนะครับ บริเวณเขื่อนลำตะคองเลยนะครับ ณ ขณะนี้นะครับบริเวณเขื่อนลำตะคองนะครับ ในปีนี้มีปริมาณน้ำน้อยนะครับทำให้ก่อสร้างได้รวดเร็วนะครับ ในส่วนของเพลีย ก็เสร็จสิ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ บางส่วนก็เริ่มมีการติดตั้งทัดแล้วก็เตรียมการ วางสแปนแล้วครับ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังผ่านสถานีจันทึกนะครับ สถานีจันทึกไม่ได้มีแนวทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงนะครับ แนวทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงณช่วงนี้นะครับจะอยู่ในเขื่อนลำตะคองครับ ในวันนี้ก็มีขบวนรถด่วนนะครับ ขบวนที่ 72 อุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จอดอยู่ในรางหลีกนะครับ นับเป็นความโชคดีนะครับที่น้ำในเขื่อนลำตะคองนั้นมีปริมาณที่น้อยกว่าทุกปี ทำให้การก่อสร้างของโครงสร้างยกระดับนะครับ แนวทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงนั้น ก่อสร้างได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเห็นนะครับ ทางรถไฟความเร็วสูงก็เตรียมที่จะ ผ่านเข้าไปยังอุโมงค์ลำตะคองแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ในส่วนของเพลียก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยไปค่อนข้างที่จะเกือบ 100% แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เตรียมที่จะติดตั้งทัดแล้วก็วางสแปนเป็นการต่อไปนะครับ เป็นสัญญาที่ 3-2 นะครับ งานอุโมงค์นะครับ ในส่วนของอุโมงค์ลำตะคองนะครับ ตอนนี้คืบหน้าอยู่ที่ 35.32% นะครับ ตอนนี้ก็จะมีการสร้างในส่วนของ ตรงปากอุโมงค์นะครับ ก็จะมี ทางรถไฟความเร็วสูงยกระดับนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นเสาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีบางส่วนรอประกอบแบบ แล้วก็เหลือส่วนหัวเสาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตั้งเพลียต่อไปนะครับ